ก็สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเต็ปในช่อง Teppy channel นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม granny นะครับ granny ใน chapter 2 นะ ในเว็บ Roblox โอเค เราต้องหาวิธีออกจากบ้าน เฮ้ย มาถึงทำไมเจอนี่เอะโอ้โห มาถึงก็ตายเลย โอ้โห ต้องมาเริ่มใหม่เลย รู้สึกว่ามันน่าจะยังไม่ไปว้ายนั่นไงมันอยู่นั่นหนีเลย อุ้ยดวงมาบนนู้นเลย เออโอ้โห เกมยากมาก ไปเพื่อน ต้องร่วมแรงร่วมใจ มันอยู่ตรงนั้นในแกนผ่า หาของก่อนนะ มีอะไรก็ไม่รู้ โอเค นี่แอบได้ พี่เจอนี้ ออกมา ลองไปดู เราต้องหาของออกจากที่นี่ให้ได้นะครับ เราจะไปวิมีปืน <laughs> มาเลย ยิงได้ ไม่ใช่ใช้กับอันนี้นะ ไม่รู้มันใช้ยังไงเนี่ยโอ้โหแต่ขอไปจัดการในพวกนั้นก่อน โอ้ว้าว มันยังไม่นั้นเหรอเนี่ย เป็นเกมที่เล่นยากสุดๆเลย มาครับคราวนี้ผมเอาจริงแล้วอุ้ยไม่มานะมันอยู่ตรงนั้นนะแกนพา มันติดบั๊กก่อนหรือยังไง เราขอไปเอาปืนก่อนมา อ๋อกดที่หน้าจอนะครับ ดูก่อน เฮ้ยโอ้ย มันเพิ่งตายไป โอเค เราสำรวจห้องอื่นก่อนนะครับ นี่เร่งมาก โอเค นี่เข้าไปได้ใช่ไหม ไม่มีอะไรเลย ขึ้นไปด้านบนไป เฮ้ย แฉลง โคบา ไปเลย ไปงัดไอ้นี้ได้นะ อะไรอ่ะ เป็นเทปนะครับ อันนี้เราสำรวจไปเรื่อยๆก่อน ไม่มี วิ่งมาแล้วตรงนั้นตรงนั้น มีน้องไก่ตรงนี้ ในห้องนี้ห้องนี้ ไม่มี เอ๊ะนี่มีอะไร ไม่มี อุ้ยอยู่นู่นอยู่นู่น เฮ้ยอย่านะ อย่าไม่อะ แหละ ตายเฉย โอเค ผมก็วันนี้ก็มาเล่นให้แค่นี้แหละ เล่นยากมากก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ